จินตนาการแบบไร้ขีดจำกัดนะครับศูนย์การค้าตะวันนาครับแหล่งช้อปปิ้งกินเที่ยวทำเลทองย่านบางกะปินะครับรวมไปถึงบริษัทพนมนาคราชครับบริษัทที่มีชื่อเสียงด้านการประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้างนะครับขอบคุณบริษัทพนมนาคราชจำกัดครับ
ยกที่3ครับ มีศอกแก้ครับ ศอกแก้วงในของเพชรนำชัยครับ ต้นน้ำ ขุนศึกพยายามจะเข้าไปคลุกในฮะ เจาะยางผลักออกมาครับเพชรนำชัยตั้งศอกกระแทกออกไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับคู่นี้ฮะ แต่ว่าเกมนี่ตามภาพตามสายตาแล้วครับทั้งคู่ไม่มีหยุด ไม่มีรอเลยครับตึกยกนี้ฮะเร่งเกมขึ้นมาครับ เพชรนำชัยมีศอกสกัดไว้ตลอดครับแทงสวนกลับเข้าไป คนละทีครับกดมาหน่อยก็ตีเพชรนำชัยตีขึ้นครับ ขวางคำครับเพชรนำชัยใช้วิธีขวางแต่ว่าขุนศึกลูกขยันครับตีไปคนละที คนละดอกตลอดศอก มาบวกศอกครับโอ้โห โดนเหมือนกันครับขุนศึก
ดูครับแม่คือฟันกันแบบชนิดที่ว่าใครดีใครอยู่ฟันกันขนาดนี้นี่ยังไม่เห็นเลือดครับโอ้โหกระทุ้งเข่าซ้ายไปทีหนึ่งครับ เตะขวาติดบังครับขุนศึกพยายามตัดลำตัวครับเพชรนำชัยดูครับหน้าแกนิ่งเหลือเกินครับ แม่ดูฮะพยายามขวางแล้วก็ยัดเข่าไปหนึ่งที
โอ้ขวางและเสียบเลยครับ เรียกว่าวันไหนๆก็มั่นใจครับทางด้านเพชรนำชัยต่อย เตะและต่อยครับ เล่นคำใหญ่ๆ เน้นลูกหนักๆครับเพชรนำชัย
ถนัดครับ โอ้โหแก้ยังไงครับขุนศึกพยายามบวกหมัดครับหมัดชุดครับ มาเป็นชุดครับมาเพชรนำชัยโดนเหมือนกันนะครับ
โดนครับจังหวะนี้ครับ ลูกเตะก็โดนลูกต่อยก็โดนแต่พยายามเก็บอาการเอาครับอัปเปอร์คัตอัปเปอร์คัตครับ ได้จังหวะต่อยต่อยครับขุนศึกต่อย เอาดูครับลูกโต้กลับเพชรนำชัยเสียบซ้ายเสียบขวาเอาเสียบด้านซ้ายครับ
โอ้โหวงในนี่เวลาแกล็อกแกคีบนี่คือจับได้เปรียบครับวงในของเพชรนำชัยครับ ขึ้นบนแล้วก็ลากมาตีครับอาจจะหมัดชุดของขุนศึก ฟันศอกครับโอ้โหอ้าวมีแม่มีแถมครับต้องหยุดเลยครับหมดยกพอดีครับพักก่อนครับเดี๋ยวกลับมาพี่แก่ครับ มา ฝั่งของขุนศึกครับ100,000 บาทครับแล้วครับถือว่าเป็นเข็มก้อนโตเลยครับเข็มใหญ่ครับ
เอา
มาดูว่าเข็มยาเข็มนี้จะทำงานหรือเปล่าครับพยายามฟันศอกครับ
โอ้
โอ้โห100,000ครับ100,000ครับ
ครับ มันก็ต้องงัดออกมาแล้วครับ เปิดช่องไม่ได้ครับต้นน้ำสปีดต่อยหมัดก็เลยครับขุนศึกบนลำตัวสลับกันไป ด้าน เพชรนำชัยพยายามจะโต้กลับด้วยวงในค้ำแทงไม่ถนัด กรรมการประภัยประเทศครับชี้ขาดบนเวที ต้นน้ำครับ1 นาทีแรกอยู่ หมัดของขุนศึกต่อยก็โดนแล้วแต่ว่ายังอยู่ได้ครับเพชรนำชัย
โอ้โห แกไม่มีอาการให้เห็นเลยนะครับเก็บอาการดีมากครับ โดนหมัดของขุนศึกไปหลายหมัดเหมือนกันนะครับแต่ว่าตีหน้ายักษ์เดินขู่ต่อครับวงในขย่มเข่าครับ โอ้โหแข็งแรงจริงๆครับเพชรนำชัย ขุนศึกยังไม่ท้อครับพยายามต่อยหมัดเจอสับขาก็ต่อยหมัดอีกทีนึงครับต่อยหมัดอีกทีนึงเอามาศอกก็มาครับเจอเข่าของเพชรนำชัยครับเอายัดขึ้นมาเหมือนกันสับศอกครับ
ต่อยโดนแล้วก็ไม่ใช่ไม่โดนฮะ แต่ว่าจังหวะน้ำหนักของทางด้านน้ำหนักหมัดของทางด้าน
แฟนมวยรอคอยครับเพราะว่าคาใจกันมานานหลายเดือนครับ พยายามจะ ฟันศอกสกัดการบุกของเพชรนำชัยครับขุนศึก โอ้โหแต่เพชรนำชัยแกไม่มีอาการอะไรให้เห็นเลยนะครับวันนี้เอาหลุดอีกแล้วครับ
มวยหมัดนี่สตาร์ท1 นาทีแรกพอเข้านาทีที่2ก็ดูจะล้าลงไปเหมือนกันครับ บวกหมัดครับ เพชรนำชัยนี่สวมหมวกกันน็อกแน่นเลยครับให้ต่อยเลยครับแต่ว่าบล็อกไว้ก่อนครับ
ครับ เชือกมุมแขนซ้ายนี่หลุดนะฮะ
โอ้ย เอาครับ
เอา
ปัน
ลุยต่อแล้วกันครับกรรมการไม่เห็นครับ <laughs> เอาขยมขยมครับแม่ขยมแต่ยังไม่ตีนะครับ
ดูครับ มันจังหวะครับมันยังโดนไม่จังครับหมดยกที่4ซิงวิตามินบีและโสมสกัดขวดใหญ่แค่10 บาทเท่านั้นครับ
ครับตามต่อครับยกสุดท้ายครับ แม่อัดฉีด100,000ก็ยังอยู่นะครับสำหรับทางด้านขุนศึกแต่ว่าอยู่ที่ว่าจะมีแรงฮึดในขนาดไหนครับพยายามต่อยหมัดฟันศอกครับ ยังพอมีแรงอยู่นะครับช่วงต้นน้ำครับ พยายามจะฮึดต่อยหมัดฟันศอก ในขณะที่เพชรนำชัยดูก็ไม่ถอยเลยนะครับ ยืนใกล้ๆตรงนั้นแหละครับไม่ต้องหนีมากเลยครับ รอเก็บรอกันอาวุธของขุนศึกแล้วก็รอโต้ด้วยเข่าครับ
มวยไทยไก่เดือยครับความแน่นอนคือความไม่แน่นอนแล้วครับ
นี่ครับ
ความพยายามยังมีเต็มเปี่ยมครับทางด้านขุนศึก ตายไม่ได้ไม่รู้แต่ว่า10 กำปั้นคือ100,000 บาทครับเป็นยาอัดฉีดเข้ามา ถ้าทำได้นะครับ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่า เมื่อไม่สู้ก็ไม่ได้แล้วก็ขึ้นมาแล้วคนสมุยกระตุ้นการท่องเที่ยวครับ สนองนโยบายของรัฐบาลเพื่อให้เศรษฐกิจไหลเวียนและก็ที่สำคัญเรื่องของการท่องเที่ยวครับ
ครับ หันไปที่มุมแดงครับเพชรนำชัยสจ.โต้งปราจีนครับย้ำแค้นเอาชนะขุนศึกส.เดชพันธ์ไปอย่างสนุกดุเดือดครับนี่ฮะดูโฉมหน้าของผู้ชนะหน่อยครับเป็นยังไง ไม่มีแผลแตกครับวันนี้ครับ ติดตามผลงานของเพชรนำชัยไฟต่อไปเจอใครดีครับนี่ครับแฝดจากศรีสะเกษ ตอนนี้ไปชม